สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับกับช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียงที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพให้กับผู้คน และเป็นเวทีแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ กันในเรื่องการดูแลใบมะกรูดนะครับให้มีใบดกนะครับลำต้นแข็งแรง นะครับใบ มีใบเยอะนะครับ ใบดกใบหนานะครับลำต้นแข็งแรงนะครับเพราะว่า ใบมะกรูดนี้นะครับเป็น ส่วนสำคัญนะครับ ของวัตถุดิบนะครับในครัวของชาวไทยของคนไทยเรานี่เองนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมี ใช้ในพวกของเครื่องผัดเครื่องแกงเครื่องต้มยำนะครับซึ่ง คนไทยนิยมกันเป็นมาช้านานนะครับสิ่งสำคัญนะครับ ใบมะกรูดนี้นะครับ ต้องออกดอกออกผลให้พวกเรานะครับอยู่ตลอด ทุกวันนะครับแล้วก็เป็นพืชเศรษฐกิจทีนี้นะครับเราก็จะมาดูแลว่าจะดูแลยังไงนะครับให้ใบมะกรูดนี้ ออกใบ ตลอดทั้งปีนะครับเราสามารถเก็บกินได้ทั้งปีนะครับเก็บไว้กินก่อนแล้วก็เหลือค่อยเก็บขายนะครับตอนนี้ใบมะกรูดก็เป็นราคาเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ง่ายๆทำให้ใบมะกรูดนี่มีใบดกนะครับ ใบเขียวดก แข็งแรงนะครับด้วยวิธีง่ายๆ นะครับลำต้นแข็งแรงไปเราไปดูกันว่าทำวิธีง่ายๆนะครับท่านผู้ชมก็เพียงนี่ครับ ใช้ ไข่ไก่เพียงแค่ฟองเดียวเนาะ เราจะนำไข่ไก่นะไปตีรวมกับไข่ขาวนะครับให้แตกนะครับแล้วก็โรยใต้โคน ของลำต้นนะครับเพราะว่าไข่ไก่นี่ก็จะช่วยในเรื่องของ โปรตีนนะครับแล้วก็ อาหารและแร่ธาตุนะครับที่ มะกรูดเนี่ย ต้องการอยู่หลายชนิดเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวลองไปดูกัน นะครับท่านผู้ชมเราก็ นี่ ครับ นี่ ตอกไข่ลงไปเนาะ เปลือกไข่อย่าทิ้งเนาะยังใช้ประโยชน์ได้นะครับ แล้วก็ ตีไข่นะครับ พอตีแตกดีแล้วนะครับ เราก็นำเนี่ยครับ หาที่วางก่อนเนาะ นี่ นะครับ นี่ครับต้นมะกรูดคนต้นมะกรูดสักประมาณ1 คืบเนาะแล้วก็เนี่ยขุดหลุมนะครับขุดหลุมมา เนี่ยขุดหลุมแบบเนี้ยนะ ขุดหลุมรอบๆนะขุดหลุมรอบๆไปเนี่ย นะ นะแล้วเราก็โรยเลย นะโรยรอบๆนะ นี่โรยรอบๆเลยนะครับ นี่ นะครับ นี่ โรยรอบๆแล้วก็กลบนะครับ เนี่ยกลบ กลบ นะครับ แค่นี้โรยรอบๆนะครับแล้วก็ มะกรูดนะครับต้นมะกรูดก็จะมีอาหารกินนะครับ ห้องนี้ ก็จะใช้ระยะเวลาก็ประมาณ ของผมเนี่ยก็จะใช้ ระยะเวลาประมาณ3 อาทิตย์หรือ1 เดือนครั้งหนึ่งนะครับเพียงแค่ไข่ไก่เพียงแค่ฟองเดียวนะครับเราก็ดูแลต้นมะกรูดได้แล้วนะครับ เดือนละครั้งนะครับนี่ครับ ใบมะกรูดเนี่ยก็จะ เนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมก็จะใบเขียวสด แข็งแรงน่ารับประทานเลยทีเดียว นะครับดูแล้วก็ไม่ยากนะครับ แล้วเราก็ เนี่ย อันนี้เป็น ไหนแดงนะครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วเราก็ เนี่ยลดเลยลดน้ำลดนี่ลดใต้โคนไป นี่ ง่ายไหมครับง่ายนิดเดียวเนาะ รากของเขาก็จะ ซึมกินอาหารไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นหลุมอาหารเขานั่นเองนะครับ ดูแล้วไม่ยากเลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็นำมาแลกเปลี่ยนกันนะครับพอทางช่องก็ ดูในช่อง YouTube หลายๆท่านนะครับแล้วก็ลองมาทำดู พอลองมาทำดูเสร็จแล้วก็มันได้ผลดีนะครับก็เลยนำมาแลกเปลี่ยนกับท่านผู้ชม นะครับก็ยังไงท่านผู้ชมก็ลองเอาไปแลกเปลี่ยนเอาไปลองทำดูนะครับอย่างน้อยเราก็ปลูกผักกินเองมั่นใจว่าปลอดภัยนะครับ ไม่มีสารเคมีเจือปนปลอดภัยแน่นอนแล้วก็เป็นการลดต้นทุนอย่างดีเลยทีเดียวนะครับไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยซื้อ อะไรฮอร์โมนมาบำรุงพืชแบบแพงๆนะครับเราสามารถทำเองได้เพียงไข่ไก่เพียงฟองเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้หากท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องวิถีคนบ้านแบบพอเพียงได้นะครับ หากเราเป็นคนวิถีพอเพียงเราคือเพื่อนกันครับเข้ามาแลกเปลี่ยนกันเยอะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ